คุณยายค่ะ คุณยายลองชิมหิมะไหม
<laughs> พ่อมึงบอกว่าจิ้มหิมะ
เอาก็ชิมหน่อยหนึ่ง จะต้องไปเอาในป่าอย่าไปเอาตรงนั้นคนมันยาง
เอ้ากูจะให้มึงกิน
โอ้
อ้าปาก <laughs> อ้าปาก
ว้า
โอ้ยหิมะพี่น้องเอ้ยคนอื่นเขาหนีหิมะ เต็มคอกเลยลูกบักอันนี้เนี่ย
วิวสวยมากเลยค่ะ
อ้าวดอกนี้ไหนคืองามจังเลย ไอ้
ฮะ
หิมะมันอยู่น้ำต้นไม้น่ะ โอ้ย สวยเนาะ
มาข้างบนต้นไม้
ฮะ
มันลมแรงแหง
ต้นดอกหิมะพี่น้องบ่แม่นต้นไม้เด้อต้นดอกหิมะ ดูนะ ดูนะน้ำมันนี่เอ้ยต้นดอกหิมะ ต้นดอกหิมะ
ไหนลองชิมสิแม่
<laughs>
เนี่ย
กี้
ชิมดูค่ะเขาจะอยากหูอะ
จะ
ใหญ่ว่ายอ
<laughs> ปานอันปานลิ้นปานลิ้นอันอหย่างตอนลิ้นไอ้ ลิ้นงูนะ อ๋อพอละมั้ง
ไปย่างไปทางพุ่น ย่างขึ้นไปพุ่น